สวัสดีค่ะทุกคนนะวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม H I D dot I O กันอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้เป็น อี พี ที่สองกันแล้วนะคะสองสอง แล้วอันนี้ก็คือเป็น บ้านนะคะ เป็นบ้าน โอเค เราจะได้เป็นอะไรวันนี้ ทีมตามหากันอีกแล้ว เดี๋ยวขอไปจำแป๊บหนึ่ง โอเคไปกันเลยนะคะทุกๆคน ก็เดี๋ยวเรา เรานะคะไปจดจำมาแล้ว นี่ไง โอเค เห็นนะตรงนี้ไหม ถ้าใครเห็นนะคะก็ เออ ใครเห็นนะคะก็คอมเมนต์ด้วย เดี๋ยวเราแพ้มานะ เอ้ย เอ้ย อันนี้มีปะเออมี ฮ่อย ลืมไปได้อย่างไร หนังสือนะคะ มีคำใบ้ว่าหนังสือ แต่เราจะไม่หาตอนนี้หรอกนะ ไอ้หนังสือนี่ ไม่กอดวันนี้เราต้องตายแน่เลย no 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 ฉันจะไม่ตาย นี่ไง นี่อ่ะ โอเค ในนี้คงจะไม่มีแล้ว กูตาย ตายอีกแล้ว ต้องตายแน่เลยอ่ะ นี่ โอ้โหต้องหาสังเกต โอ้โห นี่ค่ะทุกคน อีกสองสิ่งของเราต้องชนะค่ะ เห็นที่ต้อง โอ้ my god เหลือกี่ เหลือคนเดียว โอ้โห เดี๋ยวต้องเก็บนี่ก่อน มีคำใบ้ไหมแถวนี้ อืม ไม่มีคนใบ้เลยใช่ไหม ไม่มีใครใบ้เลยค่ะทุกคน โอ้โหทำไงดี แปดสิบเอ็ด I don't know เฮ้ยมีความคำใบ้ ไปทางโน้นค่ะทุกคน ทุกทุกคง เฮ้ย ไม่มีว่ะ เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ใช่ มันมีความใบ้ที่มันอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ อยู่ไหนวะ What อุ้ยนี่ไงนี่ไงไว้ ชุบผ้าขนหนูค่ะ โอ้โห คำใบ้ที่สุดยอดมาก ผ้าขนหนู ผ้าขนหนูไหนวะทีแรก ผ้าขนหนูค่ะ อยู่ไหนคะผ้าขนหนู ชุบ ผ้าขนหนูค่ะ ผ้าขนหนู ผ้าขนหนู จะแตะผ้าขนหนูให้หมดเลยเว้ย ผ้าขนหนู อยู่ไหนวะผ้าขนหนู เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวอุชูดู อุชูดู เย้ชนะอีกแล้วนะคะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็จบไปกันแล้วนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวไปต่อ อี พี สามนะ บ๊ายบาย